นะคะแล้วก็เชื่อว่านะคะตอนนี้พี่แคนดี้เองนะคะก็พยายามฟื้นฟูจิตใจตัวเองนะคะพยายามที่จะไปรักษา มันเป็นปมเล็กๆอะเนาะแต่ถ้าเกิดใคร่ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เชื่อเถอะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะ
ใช ใช่แล้วค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเอากำลังใจนะคะส่งไปให้พี่แคนดี้แล้วกันเนาะให้หายจากโรคนี้ไอ้โรคเหม็นผู้ชายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาเนี่ยยืนหยัดแล้วก็ทำงานต่อไปนะแล้วก็ผลิตสิ่งดีๆมาให้เราได้ดูกันทั้งงานเพลงงานพิธีกรงานละครงานหนังนะจ๊ะเรียกว่าคนนี้ก็มีงานล้นมือจริงๆนะสำหรับพี่แคนดี้รากแก่นของเราค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ เข้ามาอีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับดีเจแมนของเราในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของภาพหลุดนะคะฉากเลิฟซีนในละครเรื่องแม้เลือกเกิดได้นะที่ผู้จัดน้องฟิล์มรัฐภูมิของเราเนี่ยเป็นผู้จัดทางช่อง8นะคะได้มีฉากฉากหนึ่งนะคะสำหรับเขากับพี่บุ๋มดูว่ามันเกินบทบาทไปที่ได้รับนะคะงานนี้นะคะในเว็บไซต์เขาลงแบบนี้นะคะว่าแมนรับใบเตยอยากเคลียร์แต่ผู้ใหญ่สั่งเงียบปัดจูบปากบุ๋มลั่นแฟนสาวก็อยู่ด้วยนะคะเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
เช้าถี่รายวันเลยก็ว่าได้สำหรับคู่รักทรหดนะคะอย่างใบเตยอาสยามกับหวานใจหนุ่มค่ะดีเจแมนพัฒนพลกุญชรณอยุธยาจ้าที่ถูกกระแสจากเพจแอนตี้ใบเตยจวกนะคะและจับผิดอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เคยสอบผ่านนะคะแอร์โฮสเตสนะคะการใช้ภาษาอังกฤษการใช้กระเป๋าแบรนด์เนมหรือแม้แต่การแต่งตัวจนมีข่าวแว่วมาว่าเรื่องนี้ทำให้ฝ่ายชายเนี่ยอดรนทนไม่ไหวค่ะถึงขั้นแอบซุ่มคุยกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กันเลยทีเดียวค่ะเพื่อค้นหาต้นตอของการสร้างเพจนี้ขึ้นมานะแล้วที่สำคัญค่ะอีกอย่างช่วงนี้ฝ่ายหญิงอาจจะดูเงียบๆไปไงน้องเบลคะไม่ค่อยมีผลงานอะไรออกมาให้เราได้สังเกต
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเห็นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าทางต้นสังกัดของฝ่ายสาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รูดซิปปากค่ะไม่ให้พูดใดทั้งสิ้นคือให้เงียบ
ใช่แล้วคือสั่งให้เก็บตัวไปเลย อยู่เงียบๆไปเลย
เงียบดีที่สุดค่ะแต่ดูเหมือนว่าการเงียบของใบเตยครั้งนี้นะคะมันจะเงียบไม่เป็นผล
ค่ะ
ด้านค่ะมีภาพหลุดออกมาจากกองถ่ายละครเรื่องแม้เลือกเกิดได้นะคะว่ามันมีฉากฉากหนึ่งค่ะที่ดีเจแมนของเรานะต้องเข้าฉากกับพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ยฉากอันนี้มันเป็นฉากจูบปากเนี่ยนะคะแล้วดูเหมือนว่าฉากนี้นะมันจะเกินคำสั่งของผู้กำกับหลุดออกมาค่ะมันก็เลยกลายเป็นกระแสค่ะพอมีโอกาสได้เจอดีเจแมนนะในงานงานหนึ่งค่ะก็เลยต้องขอสอบถามนะเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยนะคะหนุ่มแมนก็เลยบอกว่านะเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาเรื่องของน้องก่อนว่าช่วงนี้น้องใบเตยเนี่ยหายไปไหนที่เงียบหายเพราะว่าต้นสังกัดเนี่ยสั่งปิดปากเงียบหรือว่าน้องโกรธหรือน้องงอนอะไรอยู่หรือเปล่านะคะงานนี้ดีเจแมนบอกนี้ว่าน้องเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่าน้องบินไปฮ่องกงค่ะไปร่วมงานกับกิฟซี่นะคะอย่างที่รู้นี้ว่าตอนนี้น้องมีผลงานกับกิฟซี่อยู่นะกับซิงเกิลอย่ามโน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็เหมือนเดิมค่ะเพราะสิ่งที่ผ่านมาก็คือไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากนะคะที่ค่ายเนี่ยก็ไม่ได้สั่งห้ามว่าห้ามพูดอะไรนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรจะพูดก็เท่านั้นเองค่ะแล้วนะคะถามว่าเราว่ายังไงบ้างนะหมายถึงว่าดีเจแมนก็บอกว่าแมนเองก็ให้กำลังใจตลอดแต่ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ผิดถ้าเขาผิดจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งก็คือยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวอันนี้คนในวงการบันเทิงเนี่ยรู้กันดีก็ต้องสู้ต่อไปตัวใบเตยเขาก็เครียดตอนแรกเนี่ยเขาอยากออกมาพูดแต่ทางบริษัทบอกไม่ต้องพูดหรอกมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรคือฟังหูไว้หูฟังเสร็จแล้วก็ให้มันผ่านไปเดี๋ยวคนเขียนน่ะมันก็เบื่อเอง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ คนฟังคนรับรู้เดี๋ยวก็ลืมเองด้วย
ก็ใช่ค่ะนะคะถามต่อค่ะว่ารู้สึกไงที่ใบเตยโดนคนจับจ้องเรื่องนี้ตลอดเวลานะหนุ่มแมนบอกว่าถ้าจะจับตามองก็อยากให้มองกันตั้งแต่แรกข่าวทั้งหมดเนี่ยมาจากเพจแอนตี้ใบเตยหมดซึ่งขนาดตัวผมเองเนี่ยยังโดนเลยแต่ผมเนี่ยเป็นผู้ชายไงผมอดทนได้ไงแต่น้องเป็นผู้หญิงเข้าใจว่าความรู้สึกของผู้หญิงเสี้ยวหนึ่งเนี่ยดูภายนอกแข็งแกร่งแต่มันมีมุมอ่อนไหวไงเข้าใจไหมแล้วก็บางทีก็ด่าถึงคุณแม่น้องเขาด้วยเป็นใครใครจะรับได้นะคะหนุ่มแมนบอกว่าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่านะอาจถามต่อค่ะล่าสุดเกี่ยวกับกรณีที่มันมีรูปนะคะที่หนุ่มแมนเนี่ยจูบกับพี่บุ๋มจริงๆนะคะในฉากฉากหนึ่งนะคะจากละครเรื่องแม้เลือกเกิดได้เนี่ยหลุดออกมาถามว่าออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยกลัวไหมว่าจะมีปัญหากับใบเตยนะคะ
ค่ะ อือฮึ ใช่แล้ว ค่ะ อือฮะ ค่ะ
บอกว่าอันนี้เนี่ยผมเห็นสื่อเขียนอยู่อันนึงโอเคกับเรื่องนี้ผมไม่เครียดนะกับข่าวเนี่ยแต่สื่อช่วยอะไรนิดนึงได้ไหมนะช่วงนี้ผมคงไม่มีอะไรที่ต้องทำผิดซ้ำสองหรอกครับครั้งนั้นก็มีบทเรียนราคาแพงในชีวิตอยู่แล้วนะแล้วพี่บุ๋มเองเขาก็เป็นคนน่ารักครับใบเตยก็อยู่ด้วยตอนถ่ายทำไม่มีได้จูบพี่บุ๋มสักนิดเลยครับเป็นการเล่นละครร่วมกันเท่านั้นเองเคลียร์กันไปชัดๆใบเตยอยู่ด้วยตอนที่เล่นฉากนี้จูบก็ไม่ได้จูบจริงเหมือนกับแค่การใช้มุมกล้องเท่านั้น
อื ม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
นะเขาบอกว่ามีหลักฐานเป็นวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วยจริงไหมหนุ่มแมนบอกว่าเอามาดูสิวิดีโอถ้ามีก็เอามาดูเลยอันนี้ท้ากันเลยนะเขาบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่กลัวนะว่าจะมีใครมา list เครดิตของเขานะถ้ามีหลักฐานก็เอาออกมาดูเลยนะคะถามว่ามีโอกาสได้คุยกับพี่บุ๋มแล้วหรือยังคะเขาบอกว่าก็คุยกับพี่บุ๋มตลอดแหละเพราะเจอกันที่กองไม่มีอะไรจะคุยอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือพี่บุ๋มก็บอกเหมือนกันว่าอย่าไปซีเรียสยิ่งสูงยิ่งหนาวอยู่วงการบันเทิงนะคะมีข่าวเช้าก็ยิ่งดังให้คิดแบบนี้ดีกว่านะคะอ่ะหลายคนมองว่านี่เป็นวิธีการสร้างกระแสโปรโมทละครหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ
หนุ่มแมนบอกว่าถ้ามองว่าเป็นการโปรโมทละครก็ได้นะถ้าทำให้มันเขียนดีก็เขียนดีได้นะแต่ถ้ามันจะเขียนเสียมันก็เสียได้
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ใช่ว่าชีวิตจะดีอยู่แล้วส่วนเรื่อง limit love scene ก็คงไม่มีเพราะมันอยู่ที่จรรยาบรรณของทีมงานด้วยนะคะอย่างแรกคือรูปมันไม่มีหลุดออกมาก่อนอยู่แล้วถ้าไม่มีใครจงใจจะปล่อยออกมาอันนี้ชัดเจนมากมันต้องเป็นคนในนะคะถามต่อว่าพี่บุ๋มเนี่ยต้องมีเคลียร์อะไรกับใบเตยไหมเขาบอกว่าไม่ต้องคุยเพราะว่าใบเตยอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ได้จูบปากเลยจูบแค่ไหล่อันนั้นจริงๆไม่มีอะไรจริงๆอย่างที่บอกว่าถ้ามีหลักฐานก็งัดกันออกมาดูเลยค่ะ
จงใจปล่อยเออ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
ต่อด้วยนะเขาบอกว่าข่าวเขียนมาว่าเล่นเกินบทที่ได้รับ แมนบอกว่าไม่มีการเกินบทเลยพี่ อย่างที่บอกว่าใบเตยก็อยู่ด้วย
อืม
บทมาแบบนี้ก็แค่จูบไหล่
ก็เล่นแบบนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวนะคะ ถามต่อค่ะ ส่วนใหญ่คนเนี่ยจะจับผิดใบเตยเรื่องการโพสต์อินสตาแกรมดีเจแมนพูดแบบนี้นะคะ ฟังให้ดีเขาบอกว่าเรื่องการโพสต์รูปเนี่ยเราห้ามไม่ได้ เพราะว่ารู้ไหมผู้หญิงทุกคน
ค่ะ
ชอบการถ่ายรูป
อันนี้จริง
จริงไหม
จริง
ไปที่ไหนๆ
ถ่ายพอถ่ายปุ๊บก็อาจจะมีคอมเมนต์หรือว่าโพสต์อะไรไปตามภาษาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
ก็ต้องถ่าย อ่ะ ใช่จริงๆถูกเรื่องจริงเลยนะคะ
อืม
และจริงๆน้องเขาก็ทำเหมือนเดิมตั้งแต่แรกแล้วว่า เวลาทำอะไรที่ไหนอย่างไรไปไหนก็จะต้องโพสต์ก็จะต้องถ่ายเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันของใบเตยอยู่แล้วนะ แล้วก็นะถ้าโพสต์เป็นภาษาอังกฤษก็ถูกโยงไปตลอดว่า เหมือนกับว่าเก่งอังกฤษเหรอ
อืม
พูดอังกฤษเหรอผ่านแอร์โฮสเตสมาเหรอใช่เหรออะไรประมาณแบบนี้แต่พูดเลยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าผมอยู่กับที่สร้างภาพหรือชอบโกหก ผมจะอยู่ได้ไหมล่ะ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าใบเตยเป็นคนสร้างภาพเป็นคนชอบโกหก
อืม เออ แล้วเป็นแฟนกันน่ะใครจะรับได้ใช่
แล้วเขาอะจะอยู่ได้ไหม ถูกต้องถูกต้องค่ะเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นเลย ถามว่าโกรธไหมนะดีเจบอกว่าไม่ได้โกรธอะไรเลย แต่บางทีใช้คำพูดเนี่ยใช้ได้แค่เฉพาะเจาะจงเป็นคนได้ไหมอย่าละเลยไปถึงพ่อแม่ อันนี้เรื่องจริง
เออ อันนี้สิ่งสำคัญมาก
ควรจะมี limit นะคะ
ค่ะ
และล่าสุดเห็นว่าจะไปปรึกษา DSI เรื่องกับเพจแอนตี้ใบเตยนี่จริงไหมเขาบอกว่ายังไม่ขอพูดรายละเอียดอะไรดีกว่า ยังไม่พร้อมพูดเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรส่วนจะดำเนินคดีไหมกับเรื่องนี้มันทำได้หลายอย่างครับ ถ้าน้องเขาผิดจริงๆ ผมก็กล้าพูดตรงนี้เลยว่าเขาต้องปรับปรุงหมายถึงใบเตยนะคำด่าเขาก็ต้องแก้ไข
ค่ะ
แต่บางเรื่องผมมองว่ามันแรงเกินไปจริงๆแล้วก็ไร้สาระ
อือฮึ
แต่ถ้าเรื่องไร้สาระมันกว้างขึ้นมามันก็ต้องไม่มีประโยชน์แล้วก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะเอาอย่างไรกับเพจแอนตี้นี้นะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ของหนุ่มแมนล่ะคะให้กำลังใจอะไรใบเตยบ้าง หนุ่มแมนบอกว่าล่าสุดค่ะเพิ่งจะมีไปทานข้าวด้วยกันมาเขาก็บอกว่าให้เราตั้งใจทำงานทั้งสองฝ่าย อย่าไปคิดอย่าไปอ่านนะอะไรให้มันเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมันจะปวดหัว เดี๋ยวสังคมเขาก็จะรู้เองนะคะว่าเราเนี่ยเป็นอย่างไร
ใช่แล้วค่ะ
แล้วสุดท้ายเห็นบอกว่าคุณแม่ไฟเขียวเรื่องข่าวดีแล้วดีเจแมนบอกแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ยังอีกครับยังไม่มีอะไรครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ต่างคนต่างมีภาระเรื่องการทำงานอยู่
อือฮะ
ขอให้เสร็จงานก่อนแล้วนะจะต่อด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เรื่องงานแต่งเนี่ยพักยาว
ค่ะ
เอาไว้ก่อนละกัน
เพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนดีเจแมนของเราเนี่ยงานจะยุ่งพอสมควรเนาะ
อ่ะ ใช่ใบเตยเองก็เดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะ ก็เคลียร์กันไปแบบชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ทุกกรณีไม่ต้องกลัวเกาเหลาว่าใบเตยเนี่ยจะเกาเหลากับพี่บุ๋มจะอะไรกันยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้ฉากที่ถ่ายที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยแฟนเขานั่งเฝ้าอยู่จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะก็เคลียร์กันไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอิน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดาราเหล่าคนดังที่อยู่ในกระแสทั้งในและต่างประเทศ
เรื่องราวของเสียงเพลงและ MV ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบ
รวมทั้งภาพยนตร์หลากหลายแนวที่เข้าฉายในทุกๆสัปดาห์
มาอัปเดตกับพวกเราทั้งสองคน
ได้ในรายการ
In Entertain แล้วเจอกันนะครับ
In Entertain